สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการดันสายใน One Tone Scale นะครับ ใน One Tone Scale เนี่ยเราจะเห็นว่าผมจะแบ่งนะครับเป็นบล็อก 5 โน้ต 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โดยทั้ง 5 โน้ตเนี่ยสามารถดันสายได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันจะดันกี่เสียงกี่เสียงตรงไหนดันได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในส่วนของ One Tone Scale นะครับ ผมจะแบ่งเป็น 5 โน้ตนะครับ ในส่วนของตัวฟอร์มแรกนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับตัวนี้คือทั้ง 5 โน้ตเนี่ยเราสามารถดันสายได้ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่าโน้ตตัวไหนดันได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เริ่มจากโน้ตตัวแรกก่อนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างที่ สาย 4 ก่อน เนี่ย นะครับ ตัวนี้เราดันได้ 1 เสียงนะฮะมาดันมาหาจากตัว G มาหาตัว A ตรงนี้เนี่ย ผมจะชอบเล่น 1 2 แล้วก็ดันตัวที่ 1 มา 2 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 2 ดันได้เสียงครึ่งนะครับ เนี่ยดันมาเสียงนี้ เนี่ย แต่ผมจะชอบเล่นเสียงครึ่งที่สาย 2 มากกว่านะครับ เนี่ยจริงๆเล่นได้ทั้งหมดแหละนะครับ ตัว A ทั้งหมดเลย ดันจากตัว A มาตัว C นะครับ โอ้ตอนนี้ดันยัง ต้องมีกำลังนิ้วหน่อยนะครับตรงนี้ ส่วนตัวที่ 3 นะครับ คือโน้ตตัว C เนี่ยมันจะมีความลับอยู่ก็คือ ตามปกตินะเราจะดันได้ 1 เสียงอยู่แล้วนะครับ นะ แต่มันจะมีครึ่งเสียงตรงนี้ด้วยเรียกว่า major third นะครับ คือจะทำให้ sound เป็นลักษณะของ major นะครับ ผมเรียกว่า major blue แล้วกัน เนี่ยเราได้ยินเสียง เนี่ย คือสามารถสไลด์ก็ได้นะ หรือดันสายก็ได้ เนี่ยเป็นลูกเขาเรียกว่าอะไรลูกคำถามของแนวบลูนะครับ คือเล่นจบประโยคมีการดันสายโน้ตตัว C sharp เนี่ยมันจะฟังดูแบบบลูบลูหน่อย ประมาณนี้ครับ เล่น octave ล่างให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะดันมาเสียงครึ่ง เหมือนยิงคำถามไปให้คนที่แจมอีกคนหนึ่งนะครับให้เขา เล่นตอบมาอีกทีหนึ่งนะครับหรือเราดันเศษ1/4ก็คือครึ่งหนึ่งของครึ่งเสียงอีกทีหนึ่ง มันจะฟังดู กึ่งกึ่งเพี้ยนนะครับจะฟังดูเนอเนอ เนี่ยฟังดูเพี้ยนๆฮะคือจะครึ่งก็มีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยดันได้ทั้ง1เสียง นะครับครึ่งเสียงแล้วก็1/4เสียงนะครับจำไม่ได้นะฮะโน้ตที่อยู่ ตัวแรกของสาย2เนี่ย เรียกสาย3นะครับตัวแรกของสายที่3นะครับ นี่คือเล่นถามตอบนะครับตัวนี้นะครับดันเสียงได้1เสียง นะครับ แต่มันจริงๆก็ดันสายเครื่องเสียงก็ได้นะครับตรงนี้เป็นโน้ต flat five นะครับ ผมมักจะชอบเล่นลักษณะแบบนี้คือดัน1เสียง ครึ่งเสียงเป็น flat five เนี่ย ประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้เนี่ยดันได้เสียงครึ่งนะครับ มันจะมีลูกที่สายฟิวชั่นนิยมใช้กันคือดัน2 step พร้อมกันนะคือครึ่งเสียงไอเสียงครึ่ง เสียงครึ่ง แล้วก็มาดันตัวนี้เสียงหนึ่ง แล้วจบที่ตัว C เนี่ยบางทีเล่น มันจะต้องรู้จักการผ่อนแรงให้ดีนะครับ ผ่อนแรงยกลงมาแล้วก็ดันมาที่ต่อที่ตรงนี้เสียงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครึ่งเสียง เสียงครึ่ง1/4เสียงนะครับ นะคือถ้าเราคุมตำแหน่งดันสายได้ดีเนี่ยมันจะทำให้การเล่นพวก one tone scale มันมีสำเนียงของบลูแทรกเข้ามาด้วยนะครับโดยที่ยังไม่ต้องไล่สเกลบลูก็ได้นะครับเหมือนที่ผมเล่นไปในตอนต้นนะฮะ เหมือนกันนะครับตำแหน่งนี้เราต้องหาจุดดันสายดีๆนะครับ ตำแหน่งนี้ ผมจะชอบเล่นตำแหน่งที่สาย3กับสาย2ตรงนี้เนี่ยมากนะฮะในส่วนของ one tone scale บล็อกที่2เนี่ย ประมาณนี้ครับ เราสามารถที่จะมองให้ออกเป็น 5 ตัวโน้ตให้ได้นะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะ คือแต่ว่าถ้าเราสามารถมองตำแหน่งของ pentatonic ออกเนี่ย เราจะรู้ทันทีว่าโน้ตตัวที่เรากดอยู่เนี่ยสามารถดันได้กี่เสียงนะครับนะอย่างโน้ตตัวนี้เนี่ย ผมก็จะมองเห็นโน้ตตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นโน้ตใน pentatonic บล็อกต่อมา ก็สามารถดันขึ้นไปได้เสียงครึ่ง ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้คือตัว C ประมาณนี้ครับ สรุปนะครับ สรุปคลิปนี้ก็คือ ให้ลองฝึกจากการดันที่ตำแหน่งเดียวก่อนนะครับ ลูกเดียวกันก่อนนะครับ อย่างเช่น ดัน เราก็เล่นทุกตัวเลย ผมจะเวลาซ้อมผมจะซ้อมแบบนี้คือเล่นคำเดียวก่อน แต่ว่าคำนี้เราสามารถเล่นได้ทั้งหมดของ One Tone Scale นะครับ คือมองให้ออกก่อนนะครับ เช่นลูกนี้ เนี่ย ประมาณนี้ครับค่อยๆเก็บคำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมจะต้องสามารถใช้ทุกๆคำเนี่ยในทุกๆตำแหน่งของ One Tone Scale ให้ได้นะครับ เพื่อสร้างเป็นสีสันนะครับ เพราะว่าในการเล่น Improvise จริงๆอ่ะเราจะไม่ได้ใช้แค่ One Tone Scale ไง เราจะใช้ทั้ง Pentatonic ทั้ง Major Scale มา add เข้ากันนะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละตำแหน่งมันก็จะมีลูกเล่นของมันแตกต่างกันไป แต่ว่าในส่วนของพื้นฐาน One Tone Scale เนี่ย มันจะสร้างการ Improvise ที่เป็นลักษณะของ Melody ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเนี่ยผมจะลอง Improvise ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราสามารถที่จะนำทุกๆอย่างที่สอนมาตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างคำนะครับ ง่ายๆ การสร้างคำ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ Micro Slide นะครับ ในเรื่องของการใช้การดันสายนะครับ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปก็จะมีทริคมาสอนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับรับรองว่า One Tone Scale เนี่ยจะสร้างสีสันให้กับการเล่นของเราได้มากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะ improvise กันนะครับ